การประเมินตามสภาพจริง โดยนางสาว Jinjutha Papakdee
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง มาให้นักเรียนได้ลองทำกันค่ะ นั่นก็คือบันทึกการออมเงินค่ะ ครูเชื่อว่านะคะ นักเรียนหลายคนชอบออมเงินกันมาก ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาทำสมุดบันทึกการออมเงินค่ะ ซึ่งนักเรียนในวันนี้ของเรานั่นก็คือ เด็กชายอดิศักดิ์คัมมิ่งน้องเต้ค่ะ สำหรับเกณฑ์ที่ใช้ในการประเมินนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
เกณฑ์การประเมิน ระดับคะแนนที่หนึ่ง ระดับปรับปรุง ลักษณะของงาน เขียนบันทึกการออมเงินได้ มีการจดบันทึกอย่างไม่เป็นระเบียบ มีข้อผิดพลาด ค่าที่ได้ไม่ตรงตามความเป็นจริง ระดับคะแนนที่สอง ระดับพอใช้ ลักษณะของงาน เขียนบันทึกการออมเงินได้ถูกต้องชัดเจน มีการวางแผนอย่างเป็นระบบในการจัดทำตารางการออมเงิน แต่ยังมีข้อผิดพลาด ค่าที่ได้ไม่ตรงตามความเป็นจริงอยู่มาก ระดับคะแนนที่สาม ระดับปานกลาง ลักษณะของงาน เขียนบันทึกการออมเงินได้ถูกต้องชัดเจน มีการวางแผนอย่างเป็นระบบในการจัดทำตารางการออมเงิน จดบันทึกอย่างละเอียด สามารถอ่านได้ง่าย เมื่อมีการคำนวณเงินที่ออมทั้งหมด มีข้อผิดพลาด ค่าที่ได้ไม่ตรงตามความเป็นจริงอยู่เล็กน้อย ระดับคะแนนที่สี่ ระดับดี ลักษณะของงาน เขียนบันทึกการออมเงินได้ถูกต้องชัดเจน มีการวางแผนในการจัดทำตารางการออมเงินอย่างละเอียด สามารถอ่านเข้าใจได้ เมื่อมีการคำนวณเงินที่ออมทั้งหมด มีข้อผิดพลาดเล็กน้อย และมีการบันทึกข้อมูลโดยใช้เทคโนโลยี ระดับคะแนนที่ห้า ระดับดีมาก ลักษณะของงาน เขียนบันทึกการออมเงินได้ถูกต้อง ครอบคลุม มีการวางแผนในการจัดทำตารางการออมเงิน เมื่อลงมือทำ ได้แบ่งช่องตีตารางจดบันทึกอย่างละเอียด มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถอ่านเข้าใจได้ง่าย เมื่อคำนวณเงินออมทั้งหมด ค่าที่ได้ตรงตามความเป็นจริง และนำข้อมูลที่ได้ไปประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยี มีการเลือกใช้แอปพลิเคชันมาปรับใช้เพื่อให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน
ต่อไปนะคะเราจะไปดูว่าน้องเต้มีการจัดทำสมุดบันทึกการออมอย่างไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผลงานการทำบันทึกการออมเงินของน้องเต้ สมุดบันทึกการออมเงิน แอปพลิเคชันการออมเงิน พิกกี้แบงก์
จากคลิปวิดีโอข้างต้นนะคะ ที่เราได้ทำการประเมินตามสภาพจริง โดยการจัดทำสมุดบันทึกการออมของน้องเต้ไป ด้วยการใช้เกณฑ์การประเมิน ห้า ระดับคะแนน พบว่า
น้องเต้ได้รับระดับคะแนนที่ ห้า ระดับดีมาก เนื่องจากน้องเต้มีการจัดทำตารางบันทึกการออมเงินในเนื้อหาที่ครอบคลุม และยังมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี โดยมีการใช้แอปพลิเคชัน Piggy Bank เข้ามาช่วยเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ผลการประเมิน เด็กชายอดิศักดิ์ คัมมิ่ง คะแนน ห้า คะแนน คุณภาพผลงาน ดีมาก
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการประเมินตามสภาพจริง โดยการจัดทำสมุดบันทึกการออมของน้องเต้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า การประเมินจากการปฏิบัติค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์อนุวัฒน์คุณแก้วมากเลยนะคะ ที่คอยช่วยให้คำปรึกษา และขอบคุณเพื่อนๆ พ่อแม่ และน้องเต้มากเลยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการจัดทำคลิปวิดีโอในครั้งนี้ค่ะ